มันเป็นไงล่ะเจ้าสิสวิงใส่หน้าข่อยอีกหรือบ่ หืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ได้ตำซั่วเมนูธรรมดาธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ กินกับผักบุ้งแล้วก็นี่ชะอมค่ะพี่น้องค่ะแคบหมูกรอบๆฝีมือแม่ค่ะพี่น้องนี่เทลงไปจุกๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ชะอม
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนำกันโอ้ยบังตำซั่วหมดเลย กรอบมาก
มาครับมากินด้วยกันนะครับ
มาเด้อค่ะพี่น้องคะฝนสิไลดากแล้วค่ะ แสงเริ่มมืดแล้ว
อืม
กรอบ
กรอบมาก
มันเป็นไงล่ะเจ้าสิสวิงใส่หน้าข่อยอีกหรือบ่ หืม
เส้นมันยาว ทานโทษที
แล้วก็ปล่อยใส่หน้าข่อยขึ้นมือนั่นอีก กับแคบหมูแซ่บๆครับพี่น้องคะ เส้นขนมจีนอุ้ยสวยอุ้ยสวย แซ่บเข้ากัน ส้มตำแคบหมู ผักบุ้งนา มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เร่งเครื่องก่อน เดี๋ยวสิเสียงดัง ผักบุ้งหย่อนน้อยๆ
รสชาติจัดจ้านเลยครับเนี่ยน้ำส้มตำเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวสดิสตา
ผักบุ้งก็กรอบๆเลยครับเนี่ย
เฮ้ย นี่แคบหมูอร่อย โอ้ ลมแบบแรง ยังได้ก็อย่าให้ฝนสาดใส่กระเพาะเลยล่ะพี่น้องคะ อยากกินแบบง่ายๆนะพี่น้อง
ลองซดน้ำดู กับแคบหมูเข้ากันดีมากเลย
ใช่ปะ ส้มตำกับแคบหมูก็แซ่บแล้วนะ มืดขึ้นมืดขึ้นได้นี่ก็ว่า จะเป็นยังไงหนอประเทศเนี่ย
ต้องไปรอลุ้นดู
อันนี้เราจะได้หูคือกันว่าแสงสำนีมันได้บ่ หน้าฝนนี่หาเวลากินยากค่ะพี่น้องคะเตรียมของอยู่ดีๆมืดมาสวย อร่อย อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะพ่อแล้วค่ะมื้อนี้ฝนมาไล่ค่ะพี่น้องค่ะกินแบบยางฝ่าวยางฟาดเลยค่ะมื้อนี้ฝ่าวแห้งสดลวดสัตว์ลาดแบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะฝนไล่ด่าค่ะเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูง่ายๆเมนูแซ่บๆตำซั่วแคบหมูตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุกกับเบาละน้ำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ